โหจันทราสีเลือดเด้อ โอ้ ย กูขาดน้ำตาลไหมเนี่ยโอ้โหชุดสวยจัด ชุดแบบ resale อะ เอามาขายเรื่อยๆอะโอ้สวยจริงแจ่มจ้าดค่ะซามูไรสีทองซามูรองสีไทย 562 โทเค็นที่ขาดไป นะครับผมมาดูกันอ่ะคือล้ำมากอะก็เปลืองเวลานะ ก็560ก็ถ้าแบบได้ทีละโทเค็นไปเนี่ย2-3โทเค็น ก็จะประมาณ 5,600 เพชรไง เออ ตอนเนี้ยสุ่มกด10ครั้งได้15ชิ้นเนี่ยมันไม่เกินนี้หรอก19โอ้ยดีขึ้นมาหน่อย ไม่ออกกันเลยเหรอขอให้ออกมาหนึ่งชุดคือคุ้มแล้วนะจริงๆอ่ะ เอาตา โหชุดไก่ยังไม่ออกมาเลยเอ้ยสีม่วงมา สีม่วงผู้หญิงน่าจะชุดต่ำสุด ดีใจไม่ดีใจไม่ดีใจ เดิมๆอยู่แล้วคนมันดวงดีอ่ะ โว้ย โอ้โห เหลืองไม่ได้ข้าวโพดเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ย ได้เทเคน ยับ นี่จะ เฮ้ยกูดีใจทำไมวะ โหแล้วโทเค็นเอาอีกเด้งดิ จะจบแล้วนะหุ้ยรถโทเค็นมาจบแล้ว จบละ ว้ายแล้วถ้ากูมีเพชรเท่าไหร่วะอ้าวลืมนับอ่ะ 17,000 ป่ะ โหคนดูเม้นบอกผมด้วยแล้วกันว่าผมมีเพชรเท่าไหร่แล้วแรกอ่ะ พี่ใช้ไปกี่เพชรกันแน่คนดูเม้นไซ โอ้แล้วสวยหนัดนี้ โอ้ ขนลุก